สวัสดีค่ะผู้ชมค่ะวันนี้ก็พบกับไอซ์อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมารีวิวรถ MAZDA สอง หนึ่งจุดห้า GROOVE Sport Hatchback ปี สองพันสิบสอง เกียร์ออโต้สีเทาคันนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับ Mazda สอง คันนี้นะคะโหสภาพรอบๆคันถือว่าเป็นรถที่สภาพที่พร้อมใช้งานนะคะผู้ชมคะสำหรับผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่ต้องการรถที่สปอร์ตนะคะ และชุดแต่งครบๆนะคะโหคันนี้นี่ตอบโจทย์เลยค่ะ เพราะว่าชุดแต่งมีทั้งสเกิร์ตรอบคันนะคะ มีสปอยเลอร์หลังนะคะผู้ชมค่ะสำหรับผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่กังวลเรื่องการถอยหลังนะคะโหหมดกังวลเลยค่ะผู้ชมค่ะ เพราะว่าคันนี้นะคะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยกันทั้งหมด สอง จุดด้วยกันค่ะผู้ชมค่ะและที่สำคัญนะคะคันนี้ประหยัดน้ำมันนะคะ เพราะว่าสามารถเติมน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้ค่ะผู้ชมค่ะขับขี่นี่คล่องตัวเลยค่ะผู้ชมค่ะได้สภาพไปดูภายในค่ะว่าสภาพภายในจะดีขนาดไหนนะคะ ตามมาเลยค่ะค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับภายในของมาสด้าสองนะคะ ภายในเป็นเบาะผ้านะคะผู้ชมค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เครื่องเสียงนะคะ สามารถให้ทั้ง CD เอ็ม พี สาม เสียบ AUX ได้นะคะ Airbag เป็น Airbag คู่นะคะเบรก ABS นะคะคันนี้และที่สำคัญนะคะคันนี้เป็นรถมือเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับ MAZDA สอง หนึ่งจุดห้า GROOVE Sport Hatchback เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสอง สีเทา เป็นรถสภาพดีเป็นรถมือเดียวนะคะผู้ชมฟังราคาดีนะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะผู้ชมคะคุณผู้ชมว่าราคานี้คุ้มมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจที่ช่องหาได้ติดต่อด้านล่างคลิปนะคะ ไอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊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 งให้ไอด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ